านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว skin Billow skin ใหม่กันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า skin นี้ หนึ่งพัน บาทครับ แต่ผมขอบอกเลยว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ย ผมไม่ได้จ่ายเต็มๆครับ <laughs> ส่วนผมจ่ายกี่บาทนั้น ผมจะไม่บอกทุกคนนะครับ ไปเดากันเอาเองครับ <laughs> ผมใบ้ให้ครับมีเลขหนึ่ง ไปเดากันเอาเองนะครับ ผมจ่ายกี่บาท ส่วนตรงนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะครับ ข้างล่างนะครับ อยากได้แบบ Billow อยากได้ เดี๋ยว skin Billow เต็มๆ เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อแป๊บ แค่ skin ปุ่มกดยังไม่มี ตอนนี้ Billow ไม่ใช่ฉลามนะครับ ตอนนี้ Billow เป็นเทพและเป็นสิงห์และ บอกเลยว่าน่าจะเหนื่อยอยู่ เพราะว่าเจอเนี่ยครับ อเลน skin แบบฟรีครับ มาดูกันครับ skin เทพกับ skin ฟรีอันไหนจะโหดกว่ากัน เข้าเกมมาแล้วนะครับผม ซึ่งตอนเข้าเกมมามันจะมีเอฟเฟกต์กระโดด
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
อย่างนี้เลยครับ ใครดูไม่ทันไปย้อนดูคลิปนะครับ ซึ่ง skill สองก็จะแบบนี้ครับ เป็นการหมุนตัวฟันครับ ก็จะมีเทพออกมาตอน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
skill สองนะครับ บอกเลย ผมขอบอกเคล็ดลับนะครับ ว่าทำไมผมถึงได้ skin นี้มา ผมไปสุ่ม lucky box สองครั้งได้ครับ
In the past, chaos was undifferentiated.
ทุกคนก็ไปสุ่มตามนะครับ
The path was long and obstructed.
ใครสุ่มได้ที่ผมบอกเลยคุณ you are the
Yet I wish to use this body to open up the whole portal to the world.
lucky you are the lucky เอฟเฟกต์จานโจมตีปกติก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็ถือว่าเป็น
I have traveled the Emerald Seas, the great Wudang,
skin คุณภาพนะ ต้องมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้
bathed Taipei in the North Lake,
คุ้มค่าหนึ่งพัน เข้าอเลนไปแล้วกัน
reached the nine heavens by
บาท
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
first blood เยี่ยม
First blood! March forward.
แต่ก็ double kill เลยไหมอืมโอเค เพื่อนเราได้นะครับไม่เป็นไร
Enemy has been defeated.
ต้องบอกเลยตอนนี้ผมจะเดินเกมแบบ professional นะครับ ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ Billow เหมือนที่ผมเคยบอกไปคลิปก่อนนะครับ ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ blue buff นะครับ ไม่มี blue นี่ก็คือแบบเล่นยากมากต้องกลับไปบ้านเรื่อยๆ เพราะมันเป็นตัวที่บอกเลยว่าใช้ mana เปลืองมากครับ แค่เข้า fight ไปตะเกียครับ ก็เสีย mana ไปเยอะแล้วอะครับ ต้องบอกเลยว่าผมจะเข้าตากี่โมง
Deepest chasms.
โอเคครับ ผมเปลี่ยนพื้นที่เล่นเกมเล็กน้อยนะครับผม ขอบอกเลยว่าตัวเนี่ยครับ เล่นได้เล่นดีมากนะครับ ลูกรักผมเลย
An enemy has been defeated. Could.
ต้องบอกว่าตานี้ผมโคตรเข้าฟอร์มเลยครับ ผมตั้งใจจะไปเอามังกรนะครับ เจอไฮยาเตะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีไฮยาเตะอยู่ ยังไม่ควรเข้ามังกรเต็มที่นะครับ แย่ง นี่นะไหม ถ้าฟรีไปก่อนแล้วกัน โหถ้าทางจะฆ่าไม่ได้มั้ง ตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าได้แต่ตัวเองก็ตายเหมือนกัน โอ้
You have been defeated.
นี่ครับคือภาพตอนตายครับ เดี๋ยวผมจะรีวิว skill ต่อหลังจากที่เกิดมาภายในสองหนึ่ง skill ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นกระโดดลงไปว่ายน้ำนะครับ แต่ว่าจะเป็นสิงโตแทนนะ
ได้เลย
สิงโตหรือมังกร น่าจะมังกรนะ กระโดดลงไปใน พื้นนะครับ แล้วจะเป็นสิงแทนนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์นะครับ ulti ยังไม่ได้ทำให้ดูเลย ulti ก็จะกระโดดไปด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนนกฟีนิกซ์ครับพุ่งไปด้านหน้า ก็จะประมาณนี้ครับ เอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับ ยังมีเอฟเฟกต์ warp ยังไม่ได้ให้ดูนะครับ เอฟเฟกต์ warp จะเหมือนตอนกำลังแบบฝึกตนอยู่อะไรประมาณนี้ครับ แล้วผมจะไม่ warp กลับ
Stars.
เสียเวลา ผมเอา dark ด้านบนก่อนแต่อาญาโซโล่เลยเด้อ แล้วก็โซโล่เหมือนกัน ถ้าได้สองอันนี่คือเราชนะชัวร์ครับ แต่ Billow นี่คือต้องรีบให้จบต้นเกมตอนที่พวกนั้นยังไม่ค่อยเก่งครับ แต่ผมตกพลาดและผมจะตายด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตาย บอกเลย เริ่มจะแย่สิเกมนี้
An enemy
ผมขอบอกเลยครับ หลังจากนี้ผมจะพยายามเล่นให้ดีขึ้นนะครับ
Onslaught.
ผมเกลียดเฟนิกซ์มากเลยอ่ะมันทำผมตายไปสองรอบ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Whatever is thought of must be achieved.
ช่างเลยครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะแบบ
Whatever is wished for
เดินแบบมืออาชีพนะครับ
must be accomplished.
จะไม่หัวร้อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฝ่ายเอาปลาไปเลยว้า
An enemy has been defeated.
เฮ้ยไหนบอกจะไม่หัวร้อนเนี่ย บอกว่าจะไม่หัวร้อนนะ แต่สุดท้ายก็หัวร้อนอยู่ดี เย้ พวกนั้นแท็กปลาใช่ไหม จะต้องเอาบลูมาให้ได้ก่อนที่มันจะแท็กปลา ตีกับแท็กปลา เปลี่ยนลงไป ต่อที่พวก ป่านะครับ รูปร่างท่าทางแอรี่จะไหว
An ally has been defeated.
กับอเลน แต่ผมไม่ไหวกับอเลนผมก็ไม่ไหวกับตัว ฝ่ายเอาป่าตัวเองไปหมดแล้วด้วย ว่ายน้ำลงไปว่ายน้ำลงไป
Enemy ultimate.
แกโดนแน่แกโดนแน่ เยี่ยมโอ้ล้างแค้น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้แล้ว
You have defeated an enemy.
นี่มันยาก ล้างต่อหน้าเลยไง
Your tower has been destroyed.
ช่างเถอะครับเราจะไม่โกรธเกลือได้คิวแล้วช่างน่ายินดียิ่งนัก บอกเลยครับว่าตอนนี้ผมเข้าใกล้กับความเป็น เอ็ม วี พีเลย
Your team has destroyed a tower.
แล้วครับ ตายซะนาตยา เยี่ยมได้คิวคิวครับเข้าใกล้ เอ็ม วี พี ไปถ้าตอนนี้ผมได้
You have defeated an enemy.
เอ็มวี พี ทุกคนต้องกดไลค์กดซับผมนะ
Dominating. Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อน ไปครั้งนี้ไม่ได้ เอ็ม วี พี แล้วก็จะไม่มีน้องน้องกดซับด้วย ดักมุมสุด ดักมุมสุด
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
โอ้ โอ้ ผมตาย
Double kill.
เย่ชนะ
สวย
Shut down.
แต่ก็ยังดีนะครับที่ผมได้คิวเยอะอยู่แต่เอมิลี่มันต้องแย่ง M ผมแน่
Shut down.
ผมจะต้องรีบทำ เอ็ม วี พี ให้ได้ น้องๆจะได้กดติดตาม เอาอาญาลงจากนี่เฉย อาญามาเล่นแปลกๆนะ
An ally has been defeated.
มาดูแป๊บอาญาเอาอะไรมา อาญาเอาอันนี้มาโอเค ไม่ได้อาญาใส่เอา
สุดยอด
เอ็ก คิว มาก็ถือว่าดีอะถ้าอาญาเอา เอ็ก คิว มานี่ผมอยากตบหน้าอาญาเป็นอะไรที่แบบจะทำให้ carry ไม่ได้เกิดอะ ทุกคนก็อย่าไปให้อาญากด เอ็ก คิว ตอนอยู่บนหัวเรานะครับเราจะไม่ได้อะไรสักอย่างเดียว ซึ่งก็ดูว่าสองเลนนี้จะแบบเป็นนรกนะครับ
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ได้
Your tower has been destroyed.
พลาดไม่เลย
You have defeated an enemy.
ไม่เอาละ เอาป่าก่อนดีกว่าให้เอมิลี่เข้าไปก่อนครับให้เอมิลี่จะเข้าก็ให้มันเข้าไปไม่เข้าเพราะตัวนี้มันเสี่ยงต่อการตุยมาก
ได้เลย
Your team has destroyed a tower.
อืม
Legendary.
ต้องเข้ามา assist หน่อยครับไม่งั้นไม่ได้ผลงานเลย
Double kill.
เรื่องลาวิวเล่นดีครับแต่ตอนนี้ผมต้องไปทำ wave ก่อน wave หมายถึงว่าไปตีนะครับไปสับ RoV ตีอีกเวฟเสร็จแล้วก็แบบ
Deepest chasms.
มาหาตัวมาหาล้วงตัวนะครับ ต้องคอยล้วงเรื่อยๆค่ะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ล้วงเลยไม่ได้นะคะ Billow มันตัวล้วง
Everything is
พื้นที่
every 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 every
เดินเต็มเฉยๆ
everything is at Deepest chasms.
เพื่อซานิ ต่อจากซานิก็มาต่อมังก
You have defeated an enemy.
ร นี่ได้มังกรเสร็จก็ต่อนาตาย่า
Dragon has been defeated.
Flames forged my blade.
แต่ย่าไม่ทันก็ตอบมังกรเล็ก
Legendary. An enemy has been defeated.
มังกรเล็กเสร็จก็มังกรหนามต่อ ผมว่าตอนนี้น้องๆแบบไม่ กด sub ผมแน่
Enemy has been defeated.
ผมจะต้องทำให้น้องๆกด sub ให้ได้เลย ตอนนี้นะครับเสี่ยงๆอยู่ ผมจะค่อยไปแบบด้านหลังนะครับ ถ้าทีหลังมันจะได้คิวเยี่ยม
Ultimate.
ยังพอมีแววที่ให้น้องๆกด sub ผมได้ เยี่ยม กด sub ผม แล้วเราจะล้าน sub ไปด้วยกัน
Your team has destroyed a tower.
เยี่ยม ช่วงนี้เงินผมเริ่มเยอะอยู่นะครับ เงินเริ่มซื้อเอมิลี่ได้ แต่ผมน่าจะตาย ไม่ตายไม่ตายไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไม่ไหวตาย ตา ย
Kill. Enemy double kill.
แต่อย่างน้อยเอมิลี่ก็ตายหนึ่งแล้ว โอกาสที่ได้
An enemy has been defeated.
เอ็มเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย น้องๆก็ต้องกด sub
An ally has been defeated.
ช่อง Winner ch ด้านล่างพบนาตาย่าหนึ่งตัว ฝูงล่องหน ทุกคนรู้ไหมครับ ผมอัดก่อนแล้วค่อยมาพากย์หรือพากย์ก่อนแล้วค่อยมาอัด สรุปก็คือพากย์พร้อมกันครับ แต่ถ้าอยากให้ผมตัดต่อแล้วก็บอกมาได้นะครับ ผมจะตัดต่อให้ทุกขั้นตอนเลย ตอนเปิดเกมมาจนถึงตอนจบเกมนะครับเราเล่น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 ผมไม่ตัดตอนต่อสู้ไปแล้วตอนจบตอนจบหรอกผมไม่ทำหรอกผมไม่ทำเชื่อนะครับเชื่อนะผมไม่ทำผมไม่ทำ แล้วเดี๋ยวผมว่านะ ผมจะต้องเตรียม ตัวเอามังกร
An enemy has been defeated.
แล้วสิ เพราะเดี๋ยวช่วงนี้ Dark เริ่มฮิตและ ผมต้องเตรียมเอา Dark แล้วแต่ผมว่าผมเอาฮายาเตะมาเลนกันดีกว่า แต่ผมยังไม่แน่ว่าผมจะทำได้ไหมผมจะรอก่อน รอมันเข้าในป้อมเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Yes ป้องกัน ก่อนก่อน
Your tower has been destroyed.
โอเคถ้าตายซะกลับไปฮายาเตะ
You have defeated an enemy.
ฮายาเตะฮายาเตะอะไรตามทันแล้วแกตายฮายาเตะอืมมันหนีไปได้ฮายาเตะยังรอดอ่ะยังรอดงั้นผมจะไม่เข้าคิวเลือดดีกว่า เอ้า เฮ้ย แกจะฟาร์มป่าไปหมดไม่ได้นะ แต่ฉันไม่มีเลือดเลย
An ally has been defeated.
พอดี เยี่ยม ได้ฮิว อย่างน้อยตอนนี้ผมเกือบออกไอเทมได้หมดแล้วครับ ส่วนเงินผมก็เออ เกือบหมื่นแต่เอมิลี่เกือบกว่า
I have traveled the Emerald Sea.
ผมต้องรีบเอาคลิป ที่เอมิลี่ไม่เอา
Bathed my blade in the morning
เอมิลี่ตอนนี้นี่คือมันแบบ
and reached the nine heavens by night.
เรียกว่าพอๆผมนะครับ แต่ผมจะเป็น เอ็ม วี พี ไม่ได้ถ้าเงินผมไม่เยอะกว่ามัน แน่ๆ
Your team has destroyed a tower.
โบกหายกันแล้ว
An ally has been defeated.
และซานิ ส
An enemy has been defeated. Double kill.
เยี่ยมได้ซานิสแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอมิลี่มันได้อะไรสักอย่าง
Triple kill.
โห ได้ triple kill เหรอ
You have defeated an enemy.
โอกาสเป็น M ยิ่งน้อยลงไปอีก น้องๆต้องกด sub แล้วผมจะได้ได้ M ไม่
Four seas.
ผมอยากได้ M ไปฝากน้องๆ เรียก Dark Slayer เลนกลาง
Earth's flames forge my blade.
งั้นผมได้ Dark ก็น่าจะต่อรองกับ
เรียก Dark Slayer ออกมา
triple kill ได้เยอะนะ
Your team has destroyed a tower.
ผมจะต้องทำให้น้องๆกดติดตามเขาบอกนะครับว่าตานี้ผมเหนื่อยอยู่ แต่ตายไปแค่ช่วงแรกนะครับ ช่วงหลังเริ่มเดินเกมระมัดระวังขึ้น
Past, chaos was undifferentiated.
ผมจะรอบคอบมากขึ้นครับทุกๆคน
Path was long and
An enemy has been defeated. Ultimate.
นี่
Double kill.
ผมก็พอได้อยู่นะ
Double kill.
เงินเริ่มมาด้วย
Deepest chasms.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
ได้คิวพอดี มาดูผมจะได้ M ไหมน้องๆจะได้กดติดตาม
Bloodbath.
ผมจะได้ไหมผมจะได้มันไหมผมจะได้มันไหม
Victory.
ผมอยากได้น้องจะได้กดติดตาม จบไม่ได้ เอมิลี่ได้ กดติดตามเลยครับ แม้ว่าผม จะไม่ได้เอมิลี่ก็ตาม
Master of the secret martial art.
กดติดตาม กดติดตาม